สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับ บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับพาพี่พาน้องนะครับมาตามต่องวดครับแนวทางของปู่สามแปดครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาฟังมาชมมาเบิ่งน้ำกันเด้อครับว่าปู่จะให้แนวทางตัวไหนเนาะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมครับเอาบ่าวเฒ่าบ่หลายเนาะครับพี่น้องครับถ้าไปฟังไปชมน้ำกันครับว่าปู่จะเน้นย้ำให้ตัวไหนครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะครับเอาไปฟังไปชมน้ำกันครับพี่น้อง กราบนมัสการครับปู
ง่ายจ้ะจ้ะจ้ะ
ค่ะกราบนมัสการ
ครับ
จะเริ่มต้นเริ่มต้น
เจ้าค่ะปู่
ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้
มามาสองตัวมาสองตัวอยู่
ครับ มาสองตัว
นะ
ครับปู
ไปจะมาเคยกันนี่
เป็นสูตรเนี่ยนี่ปู
ล่างล่าง
สูตรล่าง
ล่าง นี่หันศูนย์เก้าศูนย์เก้า
เนาะปูเนาะ ครับ
นี่ก็ห้าแปด
อืม
นี่คือกันนี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้าก็ได้ไพ่มัก
ครับปู ครับ
ค่ะ
ผู้มักเจ็ดตัวเดียวเลยเจ็ดกับแปดนี่คือติดสองตัว
อืม เจ็ดกับแปดล่างนี่ให้ติดติดติดเจ็ดกับแปด
บนให้ห้าหกเจ็ดให้ติดขึ้นนี้
ครับปู
ให้บ่มีขึ้นนี้ก็บ่ถือเลขอีก
ครับ
เห็นบ่ว่าหันบ่ติดศูนย์หนึ่งสองบนบ่ถือเลขผู้ว่า
อ่า ครับ
ค่ะ
เลขล่างให้กันศูนย์กับหนึ่งแต่บ่ติดนี่ก็บ่ถือ
ครับปู
งวดนี้คือเก่าละ
ครับ
เลขล่างเจ็ดกับแปดแต่บ่ติดสองตัวนี่ก็บ่ถืออีก
ครับปู
เลขบนก็ห้าหกเจ็ดก็บ่ติดสามตัวนี่ก็บ่ถืออีกบน
อ่าติดบนนี่ต้องมีหาหกเจ็ดนาะปูเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละ
ครับผม อืมและลักซิบบนนี่ปูแห่งตัวใดลักซิบบน
ผู้
ลักสิบสูตรในสูตรปูนี่
มักมัก มักหนึ่งแล้วมันตัวเดียวอยู่นี่
ครับผม
มันเลยหนึ่งตัวเดียวเลย นี่เด้
อืม
นี่เด้
ครับ
นี่เด้แถวแถวกลาง
อ่าแถวกลางเป็นลักสิบบน
เออนี่
ครับ อืม
หนึ่งนี่ว่าหันที่นี่
ครับปู โอ
ถือที่สอ้งเนี่ยลูกสาว
สี่สอง
ลูกสาวก็ถือที่สอง
ลูกสาวเอาไปจับใส่สูตรหนึ่งสองเอ่อศูนย์หนึ่ง
นั่นแล้ว นั่น
อืมค่ะ
สอง
นั่นแล้ว
อืม
นั่นเอาคนคือบานบ่มาสี่เนี่ยบ่มาเก่า
ครับ
ถือที่สอง
อืม
ค่ะ
ครับปู
นั่นแบบนี้
งวดนี้
หนึ่ง
หนึ่งหลักสิบ
ใช่หาหกเจ็ดนี่
ครับ
คือมันเป็นลักทิพย์แล้วก็สิบอกเอาไปใช้ตัวนั้น
ครับ กลับไปจับใส่หาหกเจ็ดบน
เออนั่นแล้ว
สูตรบนหาหกเจ็ด
นี่ห้าก้อนสี่แล้วนี่
ครับปู
ใส่ศูนย์หนึ่งสองนั่น
อืม
ก็ถึงที่สอง
ครับ อ่า
หนึ่งตัวเดียวนี่
ครับ
เห็นบ่ ศูนย์นี่เห็นบ่
ครับปู
สามสามตัวตัวมันออกนี่มันบ่ทันผิดจะเทียหรอกนี่
ครับ
ถูกใจมันบ่ทันผิดจะ
อืม
ค่ะ
เทียเท่านี้
อืม
ครับปู
นี่คือคืออย่างนี้ละ ห้าหกเจ็ดว่าหันกับศูนย์หนึ่งสองห้าก้อนกับศูนย์หนึ่งสอง
ครับ อ่า
ตะกี้กับสี่ห้าหก
ค่ะ
ครับ
ห้าหกโอ้ห้าหกเจ็ดมันก็ออกหกเจ็ด
อ่าเลขติดบนงวดนี้คือครับปู
บัดนี้งอมาของเก่าแล้วนี่ งอมาของเก่าแล้วห้าหกเจ็ดอีกเลย
หาหกเจ็ดอีกแล้ว
ห้าหกเจ็ดมันก็ออกหกเจ็ด
ครับ
ศูนย์หนึ่งสองออกที่แปด ศูนย์หนึ่งสองออกที่เก้า
ปูจับหนึ่งนี่ใส่หลักสิบบนเล่นบ่
นั่นละนี่โอเค
จับใส่หาหกเจ็ด
เท่านั้น
ครับ
คือกันกับหันนี่สี่ตัวเดียวนี่ ใช่ศูนย์หนึ่งสองมันก็ถือสี่สองพอดี
ครับผม อืม
ตัวนี้คือกันหนึ่ง คือตัวนี้
ครับ
สามตัวนั้นบ่แม่นหนึ่งเด้มันบ่มีอยู่ห่างก็เอาตัวนี้แหละไปอยู่นี่มันเป็นหลักสิบอยู่แล้ว
ครับ ครับปู โอ้
สมมติว่าสามตัวติดมาหลักสิบ
อ่า
ก็เป็นหลักสิบ
เลขติดนี่ให้ติดหาหกเจ็ดนาะปูเนาะ
นั่นแหละ
ครับผม
ห้าหกเจ็ด
อืมติดหาหกเจ็ด ละจับคู่เอาหนึ่งใส่หลักสิบเนาะปู
เออนั่นแหละ
ครับก็จะได้หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ฟันที่หนึ่งเจ็ดนี่บอกปู
เอ้ยนั่นแหละหนึ่งเจ็ดผู้มักหนึ่งเจ็ด
ครับ หนึ่งเจ็ดตรงๆเลย ครับ
นี่ล่างมันมันมันก็ติดเด้นี่เด้เจ็ดกับแปดนี่
อืม อ่าชุดล่าง
นี่เจ็ดกับแปดนี่ก็ติดเจ็ดกับแปดสองตัวพอดี
ครับผม อ่า
นี่
ครับ เจ็ดกับแปดลักไดปู
เจ็ดหนึ่ง อยู่นี่มันมันเป็นหลักสิบได้อยู่นี่มันเป็นหลักสิบ
ครับ อ่า คือชุดล่างให้ติดล่างเจ็ดกับแปด ครับปู
ล่างติดเจ็ดอีกคือเก่า
ครับผม
นี่นี่นี่
อืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองไปมักทอดเจ็ดหานี่เจ็ดหาเก่า
ครับ อืม
นี่นี่แค่นี้
ครับปูคือว่าธรรมักนี่จับเจ็ดหาก็ได้มาปู
มักแปดเก่า เออได้ได้นี่เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองปูมักแค่นี้
ครับ
แค่นี้
แต่ว่าปูฟันให้เจ็ดหนึ่งคู่เดียว
เจ็ดหนึ่งตัวเดียวคู่เดียว
ครับถ้าท่านไหนมัก
นะ
หลักแปดกับแปดหนึ่งแปดสอง
แล้วก็เอาใส่ เออนี่มาใส่ขึ้นคือเก่าสิขึ้นมาสองตัวคือกัน
ครับปู ครับ
นี่
อืม
ชุดครบเจ็ดตัวเนาะปูเนาะอืม
นี่นี่มันมีอยู่แหละต้องมีอยู่นี่สองตัว
ครับ
ห้าหกเจ็ดนั่นมันกินแล้ว
หาหกเจ็ด
นี่หนึ่งก็มีพร้อมเลย
เนาะปูเนาะ หนึ่งกับมีสองกับมี
นั่น มีแท้อยู่นี่
ครับ
มาสองตัวทีละอยู่นี่บัดนี้
ครับปู โอ้
บางเทื่อมาฮอดสามมันบ่ปู
สามตัวแล้วมัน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 ผิด
ค่ะ
อ่ามันหลุดมันหลุดไปอยู่สองงวดเนาะปูเนาะ
มันรุด เออนั่นแหละมันบุญหลง
หลุดไปอยู่สองงวดสามงวด
เออนี่สอง
มาแค่สองอ่าครับ
มา
งวดนี้อาจจะกลับขึ้นมาได้ครับท่านผู้ชมนี่ครับผม
ญาติมาฮอดสามตัวอยู่งวดนี้ <laughs> ค่ะ
อืม
นี่แหละนี่แหละ
ครับ แต่ว่าปูฟันให้ว่าเลขติดบนนี่ห้าหกเจ็ดงวดนี้
เออ
ครับอืมแต่ว่าหนึ่งนี่ให้อยู่หลักสิบบน
หนึ่งแล้ว
ครับ
คือมันสูตรตัวเดียวมันหนึ่งเดียวอยู่ใช้ก็ได้หนึ่งตัวเดียวผู้เห็นแล้วเจ็ด
ครับปู อืม
ผู้ให้หนึ่งแล้ว
ครับ
ไม่ใช่อะไรเลย
ครับปู ละสามตัวพอจับให้บปูงวดเนี่ย
เอาหลักร้อยมันก็เอาแปดกับเก้านี่แหละ
หลักร้อยแปดกับเก้า
อ่าหลักร้อย
ฟันเลยปปูงวดที่แล้วเห็นว่าปูหกมาที่ปู หลักร้อยปูนี่ฟันให้หกโอ้
นั่นแหละ หกกับห้า
ครับ
บ้านนี้แปดกับเก้า
หกศูนย์สองถ้าเป็นหกสี่สองเนาะหลักร้อยเนาะปู
แม่นค่ะ
บ้านนี้ก็
อืม
แปดกับเก้างวด
หลักร้อยแปดกับเก้าบ่ปูเอาครับ
เออแปดกับเก้าหลักร้อย
หลักร้อยแปดกับเก้าปู หลักร้อยนี่ แปดกับเก้างวดนี่
เออแปดกับเก้า
ถ้าผู้ใดมักสามตัวกับแปดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดนี่บ่ปู
เออนั่นแหละเป็นคน
โอ้ครับท่านผู้ชมครับ หลักร้อยงวดที่ผ่านมาปูให้ที่แรกหกเด้อครับปูมาเปลี่ยนเป็นห้า
นี่เป็นเรื่อง
<laughs> เราปูถ้าพอเปลี่ยนหลักร้อยหกกับแม่นเด้อครับหลักร้อยงวดที่ผ่านมา ครับ แล้วปูงวดนี้นี่บ่ตามสูตรได้ตามนี้เล่นบ่ครับ
เออตามนี้มีเท่านั้น
มีเท่านี้
อืม
โอ้
อืมไปซื้อติดให้ติดห้าหกเจ็ดบนบน
ครับ อ่าติดบนห้า
ค่ะ
คันบ่ติด
หกเจ็ด
คันบ่ติดสามตัวนี่บ่ถือเลข
ครับปู
บน
อืม
เลขล่างคันบ่ติดเจ็ดกับแปดนี่บ่ถือ
ครับผม อืมเอ้าบนกับล่างนี่ได้ตัวเดียวกันได้ปูเน้นตัวเดียว
นั่นแล้วยังว่ามันเรียนเจ็ด
หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งนี่
นั่นแล้วมันเรียนเจ็ดงวด
ครับผม อืม
เรียนเจ็ดเรียนเจ็ดแล้วบนล่างนั่น
ครับ ฟันเล่มมาปูล่างนี่เจ็ดกับแปดเนี่ย
นั่นนั่น
ครับ อืม
นี่นี่สูตรอันล่างอันบอก
สูตรล่าง ครับปู
ว่าพิจารณาดอก
อืม
เจ็ดกับแปด
ครับ
ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
เจ็ดกับแปดศูนย์กับหนึ่ง
ครับผม
ใจรถ
อืม สูตรล่างเนาะปูเนาะ ครับ
ล่าง
แล้วก็มักตามนี้เลยบ่ปู ครับ
สูตรลักหน่วยล่างมาสองบน
อ่า
โอ้ลักหน่วยบน
หลักหน่วยบนครับ
ชื่อสองบัดว่าเอาตัดชื่อสอง
เอาปู ไอ้เมื่อกี้หลักหลักสิบคือเป็นหนึ่งอันนี้
เอาก็ยังว่ามันตัวมันมาเป็นหนึ่งคือกันบัดนี้เอาจะบอก
อ่า ครับ
แปลกก็ดิ
หนึ่งมันอาจจะเป็นได้ทั้งหลักหลักสิบหลักหน่วยบ่ปูเลขหนึ่งนี่
เออเอออะไรเห็นบ่สองหันหัน
ครับผม
นี่ว่าสองวิสัยเอาเบิดมันบ่เอาแต่ทีสองคนว่าทีบ่มา
อ่า ครับ
<laughs> สี่ดับที่ปู
อืม
โอ้ยมันสิ้นวาสนากันเลย
ค่ะ สี่มันออกจากง่ายแล้วว่าสั่นเพิ่นว่า
โอ้
ตกลงหนึ่งนี่เป็นได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยบ่ปู
เออเนี่ยหนึ่ง
ครับ
หนึ่งยังว่ามันใจหนึ่งแหลมแห้ง
ครับอืม
เห็นบ่สองบ่หันนั่น สองนั่นเห็นบ่ออกมาที่สอง
ครับ เอาปู
ลักหน่วยมัน
ตกลงให้หนึ่งหลักสิบหรือหลักหน่วย
เอาลักทิพย์นะสูตร
สูตรตามสูตรคือหลักสิบ
เออลักทิพย์มันมา
คือบนนี่ถ้าเด่นหนึ่งเจ็ดนี่คือหนึ่งเจ็ดตรงๆเลยมาปู
ตรงๆเลยหนึ่งเจ็ดเลย
ถ้าล่างนี่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งตรงๆเลย
เออนั่นแหละ
เอา
บ่ต้องกลับบ่ค่ะปูกลับบ่ค่ะ
ใครอยากกลับก็กลับตัวเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมันมายุ่นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งยุ่นมาเข้ากัน
โอ้ ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
กลับไว้แน่ตัว
อืมกลับไปแน่เนาะปูเนาะ
นี่แหละตัวเรียนก็มูนี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
นี่เท่านี้แหละเลขงวดนี่
อืม ครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งใครอยากกลับก็กลับเอาเนี่ยบนล่าง
ตัวเดียวเท่านั้นทั้งบนล่าง
เออมีเท่านี้
ครับปู และหนึ่งหาหนึ่งหกนี่กันมันบ่ปู
เออนี่แหละเออกันไป
ครับ ถ้าแปดถ้าผู้ใดมักแปดครับปู
เออนี่ คันตัวร่องกับแม่ตัวเดียวนี่นี่
หนึ่งหก
มีเท่านี้เด้อ
ครับผม
เฮ็ดร่องไว้ก็ดีเขียนไก่นี่
อืม
นี่แหละผู้มักตัวนี้ตัวร่องคือหนึ่งหกหกหนึ่งกลับไว้
ครับ ครับปู
หนึ่งหาเป็นตัวกันบ่ค่ะปู
กันมามีเท่านี้มีเท่านี้ได้เท่านี้แหละเลย
โอ้ค่ะ
ได้เท่านั้นแหละ
ครับท่านผู้ชม ครับ ปูสามแปดได้ครับผมปล่อยตรงงวดครับ
นี่ละให้ให้กระสร้างให้ติดตัวนี้ห้าหกเจ็ดให้บ่มีสามตัวนี้บ่ถือบน
ครับ เด็กติดบนเนาะปูเนาะ
เออนี่ ตลอดเลยนี่บ่ผิด
ครับผมครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับปูให้เลขติดบนนะครับ ห้าหกเจ็ดครับ ฟันหลักสิบที่หนึ่งปูวาครับผมจับหนึ่งไซหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเน้นคู่เดียวครับวงกลมที่คู่เดียวหนึ่งเจ็ดครับผมหลักร้อยครับแปดกับเก้าครับสามตัวจับหลักร้อยไซเดอร์ครับผมแกจะได้ แปดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดตัวปูเนาะสามตัวครับ ปูให้ที่นี่ที่แรกเด้อครับหลักร้อยครับผมครับจับไส้เอาครับผม ครับปูปูสามตัวปูว่าจับหลักร้อยใส่ครับเน้นที่แปด แปดหนึ่งเจ็ดเด้อครับผมหางเดียวกับส่วนติดล่างครับผมติดล่างเจ็ดกับแปดปูว่าสองตัวนี้ตรงมาตัวเน้นที่เจ็ดครับ เจ็ดหนึ่งตัวเน้นวงกลมให้เจ็ดหนึ่งครับเจ็ดสองเป็นตัวร่องหรือไผจะจับหลักแปดกับแปดหนึ่งแปดสองครับ เอาครับผมคลิปนี้ฝากไว้สำนีเนาะครับเนาะครับฝากไว้คือเก่าเด้อครับท่านผู้ชมครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขคนครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ